สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ 2 นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้คุณครูต้องมาอัดคลิปวิดีโอการสอนเนื่องจากว่าครูติดอบรมนะคะ จึงจะขออนุญาตอัดเป็นคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องแรกที่เราจะมาเรียนก็คือเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมนะคะ เริ่มเลยนะคะ ระบบนิเวศนะคะ ระบบนิเวศคืออะไรก็คือความสัมพันธ์กับสิ่งของสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่อาศัย หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่อยู่รอบๆนะคะ เราเรียกว่าระบบนิเวศ ระบบนิเวศเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆด้วยกันก็คือ ส่วนที่เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็ส่วนที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อาศัยอยู่รอบๆ เราถือว่าเป็นระบบนิเวศนะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะแยกออกเป็น ถ้าแยกตามหน้าที่เนี่ยจะแยกเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคแล้วก็ผู้ย่อยสลาย ผู้ผลิตคืออะไรก็คือผู้ที่สร้างอาหาร ใครล่ะที่สามารถสร้างอาหาร ได้ ก็คือสิ่งมีชีวิตจำพวกพืชใช่ไหมคะที่สามารถสร้างอาหารหรือว่าสังเคราะห์อาหารได้ ส่วนผู้บริโภคก็จะประกอบไปด้วยผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์ ผู้บริโภคทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยจะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ3นะคะจะเป็นผู้ย่อยสลายได้แก่พวกที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ โดยจะ อาศัยอาหารที่เป็นพวกซากพืชซากสัตว์ เราก็เลยเรียกว่าเป็นผู้ย่อยสลาย เช่นจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ค่ะส่วนสิ่งไม่มีชีวิตก็จะเป็นองค์ประกอบที่เป็นกายภาพ ได้แก่อุณหภูมิ อินทรียสารหรือว่าอนินทรียสารนะคะ ก็ จะประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆ หรือว่าพวกโปรตีนไขมันเกลือแร่อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ แต่จะอยู่ในระบบนิเวศของเรานะคะ ตัวอย่างระบบนิเวศเนาะที่พบในประเทศไทยก็อย่างเช่นภาพกอก็จะเป็นป่าเต็งรังของอุทยานแห่งชาติทับลานจังหวัดนครราชสีมานะคะ ภาพขอก็จะเป็นป่าชายเลนคุ้งกระเบนจังหวัดตราดนะคะ เขาบอกว่าภาพกอเนี่ยเป็นป่าเต็งรังพันไม้หลักจะเป็นในป่าเต็งรังจะเป็นตระกูลยาง เช่นไม้เต็งไม้รังไม้เฮี้ยงไม้พ่วงไม้ยางนายางกลาดเป็นต้นนะคะ ส่วนภาพขอจะเป็นป่าชายเลน จะเป็นป่าชายเลนก็จะเป็นพวกไม้โกงกางนะคะ ค่ะโดยระบบนิเวศในโลกนะคะมีหลายแบบขึ้นอยู่กับภูมิประเทศภูมิอากาศแล้วก็บริเวณรอบๆบริเวณนั้นเราเรียกว่าชีวนิเวศ หรือไบโอม เราจะมาเรียนรู้นะคะว่าไบโอมเนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภทไบโอมแบ่งเป็น2ประเภท ไบโอมหรือชีวนิเวศเนี่ย ก็คือเป็นลักษณะทางสภาพภูมิศาสตร์นะคะที่แตกต่างกันของแต่ละพื้นที่ แบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือไบโอมหรือว่าชีวนิเวศระดับโลกแล้วก็ชีวนิเวศระดับท้องถิ่น local biome นะคะ ชีวนิเวศระดับโลกเนี่ย มีกี่ประเภทมาดูกันนะคะมาดูกัน อันแรกเลยก็คือชีวนิเวศทุนดานะคะชีวนิเวศทุนดา จะมีลักษณะสำคัญก็คือส่วนใหญ่จะเป็นฤดูหนาวจะมีฤดูหนาวที่ยาวนานกว่าฤดูร้อนอากาศจะหนาวเย็นมีลมพัด ชั้นของดินจะจับตัวเป็นน้ำแข็งส่วนใหญ่ฝนจะตกอยู่ในรูปของหิมะนะคะแสดงว่าทุนด้าเนี่ยไม่ได้พบในประเทศไทยแน่ๆชีวนิเวศแบบทุนด้านะคะ พืชที่พบส่วนใหญ่จะเป็นพวกไลเคนมอสกกหญ้าหรือว่าวิลโลแคะก็คือจะเป็นพืชที่เป็นพุ่มเตี้ยๆนะคะสัตว์ที่พบอย่างเช่นกวางเรนเดียร์กระต่ายป่าสโนซูสุนัขป่าขั้วโลกนกทามิแกนนกเค้าแมวหิมะนะคะซึ่งจะมีลักษณะเป็นหางสั้นหูสั้นรวมทั้งขาสั้นนะคะซึ่งก็จะเข้ากับพืชเนาะเข้ากับพืชเข้ากับบริเวณที่ อยู่นะคะเนี่ยค่ะลักษณะของชีวนิเวศแบบทุนด้านะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ชีวนิเวศแบบทุนด้าก็จะมีพวกสัตว์จำพวกกวางเรนเดียร์กระต่ายเลพัสนะคะ ชีวนิเวศระดับโลกแบบที่2คือชีวนิเวศไทก้าหรือเราเรียกอีกแบบหนึ่งว่าชีวนิเวศป่าสน ฤดูหนาวจะยาวนานเช่นกันนะคะฤดูร้อนจะสั้นอากาศจะแห้งแล้งหนาวเย็นพื้นที่มีน้ำแข็งตลอดเวลาฝนก็จะตกเป็นหิมะนะคะพืชที่พบส่วนใหญ่จะเป็นพวกไพน์เฟิร์สสปรูซเฮมล็อกนะคะ สัตว์ที่พบส่วนใหญ่จะเป็นพวกกวางมูสนกฮูกเทาใหญ่หมีดำนะคะจะพบชีวนิเวศชนิดนี้ จะพบเยอะๆที่ บริเวณประเทศแคนาดาฟินแลนด์จีนตอนเหนือหรือว่าไซบีเรียนะคะ อันนี้คือชีวนิเวศแบบไทก้าหรือว่าป่าสนนะคะเรียกอีกแบบหนึ่งว่าป่าสน อากาศหนาวเย็นจะยาวนานนะคะ สัตว์ที่พบของชีวนิเวศไทก้าหรือว่าป่าสนก็จะเป็นพวกกวางมูสหรือว่านกฮูกเทาใหญ่นะคะ ชีวนิเวศแบบที่3ก็คือชีวนิเวศเขตอบอุ่น เขตอบอุ่นจะเป็นฤดูร้อนอากาศอบอุ่นส่วนฤดูหนาวอากาศก็จะหนาวเย็นนะคะซึ่งชีวนิเวศเขตอบอุ่นเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทก็คือ1ชีวนิเวศแบบป่าผลัดใบเขตอบอุ่น2ชีวนิเวศแบบทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น1คือป่าผลัดใบเขตอบอุ่น2ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนะคะ ชีวนิเวศเขตอบอุ่นนะคะ แบ่งออกเป็น1ผลัดใบ ป่าผลัดใบเขตอบอุ่น ลักษณะสำคัญของป่าผลัดใบก็คือจะมีอากาศค่อนข้างเย็น ต้นไม้จะผลัดใบก่อนถึงฤดูหนาว แล้วก็เริ่มผลิใบหลังฤดูหนาวผ่านไปนะคะ พืชที่พบส่วนใหญ่จะเป็นพวกเมเปิล พวกโอ๊ก พวกเชสนัท แล้วก็พวกบีชนะคะ สัตว์ที่พบก็จะเป็นกวางเอล สุนัขป่าสีเทา แล้วก็หมีดำนะคะ ที่พบส่วนใหญ่ เนาะป่าผลัดใบแบบเขตอบอุ่นนะคะ เขตอบอุ่นแบบที่2คือทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น ลักษณะสำคัญคือเป็นที่โล่งปกคลุมด้วยหญ้าไม่มีต้นไม้ใหญ่นะพืชที่พบอย่างเช่นหญ้าขนหญ้าไรนะคะสัตว์ที่พบอย่างเช่นสุนัขป่าสุนัขจิ้งจอกสกังตั๊กแตนแมงมุมนะคะบริเวณที่พบเป็นส่วนใหญ่ก็จะที่ ทุ่งหญ้าแพรรี่ในทวีปอเมริกา ทุ่งหญ้าแพมพัสในอาร์เจนตินา หรือว่าทุ่งหญ้าสเตปในรัสเซียนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ ชีวนิเวศระดับโลกแบบที่4คือชีวนิเวศเขตร้อน เขตร้อนก็จะแบ่งเป็น1ชีวนิเวศป่าฝนเขตร้อน ป่าฝนเขตร้อนจะมีลักษณะ ที่เราเรียกว่าป่าดิบชื้นนะคะดังนั้นถ้าข้อสอบบอกว่าป่าดิบชื้นข้อใดคือชีวนิเวศแบบป่าดิบชื้น คือป่าฝนเขตร้อนนะคะ เป็นป่าขนาดใหญ่มีพืชแล้วก็สัตว์หลายชนิด มีฝนตกชุก พืชและสัตว์ที่พบมีหลากหลายชนิดที่อุดมสมบูรณ์นะคะ บริเวณที่พบก็คือลุ่มแม่น้ำอเมซอนในทวีปอเมริกาใต้ ป่าฝนเขตร้อนในทวีปเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย พม่า แล้วก็ไทยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ป่าฝนเขตร้อนลักษณะแบบนี้ เขตร้อนแบบที่2เขตร้อนแบบที่2คือชีวนิเวศทุ่งหญ้าเขตร้อนหรือเราเรียกว่าทุ่งหญ้าสวรรณา เมื่อกี้ป่าฝนเขตร้อนเราเรียกว่าป่าดิบชื้น2ทุ่งหญ้าเขตร้อนเราเรียกว่าทุ่งหญ้าสวรรณานะคะ ลักษณะเด่นคือสภาพอากาศร้อนพื้นที่ปกคลุมด้วยหญ้าแล้วก็มักเกิดไฟป่าเสมอ พืชที่พบส่วนใหญ่เช่นหญ้าเบาบับกระถินสัตว์ที่พบส่วนใหญ่เช่นช้างกวางวัว ควายรวมถึงสัตว์กินเนื้อเช่นเสือสิงโตเป็นต้นนะคะ บริเวณที่พบก็คือจะมีที่ทวีปอเมริกาใต้ออสเตรเลีย แล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชียนะคะ มีที่พบในประเทศไทยก็อย่างเช่น ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรจังหวัดตากนะคะ ทุ่งหญ้าซอนนานะคะ อันนี้จะออกข้อสอบบ่อยนะคะ สัตว์ที่พบ แล้วก็ชีวนิเวศลำดับสุดท้ายของชีวนิเวศหรือว่าไบโอมระดับโลกนะคะคือชีวนิเวศทะเลทราย ลักษณะเด่นคือมีอากาศร้อนจัดมีความแห้งแล้งพืชจะเจริญเติบโตได้ดีในแหล่งโอเอซิสพืชที่พบเช่นกระบองเพชร ก็คือจะเป็นพืชที่เก็บน้ำได้ดีใช่ไหมคะสัตว์ที่พบเช่นตะกวดทะเลทรายแมงป่องทะเลทรายสุนัขจิ้งจอกทะเลทรายกิ้งก่าทะเลทรายบริเวณที่พบก็คือจะทะเลทรายซาฮาราในทวีปอเมริกา ทะเลทรายโกบีในประเทศจีนนะคะ อันนี้เป็นทะเลทรายนะคะเด็กๆเมื่อกี้ที่กล่าวมามี5ประเภทก็คือชีวนิเวศระดับโลกมีชีวนิเวศระดับโลก5ประเภท ชีวนิเวศระดับโลก5ประเภทเด็กๆลองไปทวนคลิปดูนะคะว่าชีวนิเวศระดับโลก5ประเภทนี้มีอะไรบ้างนะคะแล้ว มันก็จะมีย่อยออกใช่ไหมมีย่อยออกอีกป่าเขตอบอุ่นเขตร้อนก็จะมีย่อยลงไปอีกนะคะแต่หลักๆก็คือมี5ประเภทนะคะมี5ประเภท ต่อไปจะเป็นชีวนิเวศระดับท้องถิ่น ระดับท้องถิ่นตัวอย่างก็จะเป็น พวกชีวนิเวศหรือว่าไบโอมที่พบในประเทศไทยของเรานะคะเช่นป่าดิบเขาป่าดิบชื้นป่าดิบแล้งป่าชายหาดป่าชายเลนป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังนะคะหรือว่าชีวนิเวศเนินเขาชีวนิเวศน้ำตกชีวนิเวศบนขอนไม้ชีวนิเวศ ในพื้นที่เกษตรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างชีวนิเวศป่าดิบชื้นนะคะป่าดิบชื้น ป่าดิบเขานะคะ ป่าชายเลนนะคะป่าชายหาด ชีวนิเวศพื้นที่เกษตรหรือว่าชีวนิเวศบนขอนไม้นะคะก็ถือว่าเป็นระบบชีวนิเวศนะคะ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องขององค์ประกอบของระบบนิเวศ องค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทดังนี้ก็คือ1องค์ประกอบทางกายภาพ2องค์ประกอบทางชีวภาพนะคะองค์ประกอบทางกายภาพ คืออะไรก็คือสิ่งที่ไม่ได้มีชีวิตยกตัวอย่างเช่นอุณหภูมิ อุณหภูมิมีผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะดังนั้นก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของ ระบบนิเวศนะคะ หรือว่าแสงนะคะหรือว่าแสง ก็เป็นปัจจัยที่ใช้ในกระบวนการสร้างอาหารหรือเราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะแสงก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยน้ำหรือแม้กระทั่งพื้นโลกนะคะหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยน้ำนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างต้นกระบองเพชรนะคะ ก็คือเป็นพืชที่สามารถเก็บน้ำได้ดี แร่ธาตุนะคะ แร่ธาตุทำให้ไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชหรือว่าสัตว์หรือว่ามนุษย์เรานะคะ สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะคะ ก็คือจะ มีแร่ธาตุนะคะ เป็นตัวช่วย แล้วก็ความเป็นกรดเป็นเบสในดินแล้วก็ในน้ำนะคะ หรือว่าแก๊สต่างๆ แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สไนโตรเจนนะคะ ก็คือล้วนแล้วแต่มีส่วนสำคัญนะคะ ในระบบนิเวศของเรา เมื่อกี้ก็คือ ระบบ องค์ประกอบทางกายภาพใช่ไหมคะ ก็คือเป็นพวกสิ่งที่ไม่มีชีวิตเช่นอุณหภูมิ แสง น้ำ อากาศ แก๊สต่างๆ ใช่ไหมคะ หรือว่าแร่ธาตุ 2คือองค์ประกอบทางชีวภาพ ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิต จำแนกได้เป็นผู้ผลิต ผู้บริโภค แล้วก็ผู้ย่อยสลายนะคะ ผู้ผลิตมีหน้าที่ในการสร้างอาหาร ได้แก่พืช สาหร่าย หรือว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหลายเซลล์ ทุกอย่างที่เป็นพืชก็คือที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ เราเรียกว่าผู้สร้างอาหารนะคะ ส่วน 2 องค์ประกอบที่2ทางชีวภาพคือผู้บริโภค แบ่งเป็น4กลุ่มหนึ่งคือผู้บริโภคพืช จะกินพืชเป็นอาหารหลักก็คือช้างม้าวัวควายนะคะ2ผู้บริโภคสัตว์พวกนี้จะกินเนื้อสัตว์อย่างเช่นสิงโตเสือฉลาม3คือผู้บริโภคทั้งพืชทั้งสัตว์เราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยบริโภคทั้งพืชทั้งสัตว์ นกหรือว่าหมีนะคะตัวอย่าง แล้วก็ผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์อย่างเช่นแร้งหรือว่าหนอนนะคะจะบริโภคซากพืชซากสัตว์แล้วก็3ก็คือจะเป็นผู้ย่อยสลาย ก็คือพวกนี้จะไม่สามารถสร้างอาหารได้เหมือนกับผู้บริโภคนะคะแต่จะย่อยสลายพวกอนินทรียสารแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่เซลล์อย่างเช่นเห็ดราแบคทีเรียจุลินทรีย์นะคะ อันนี้ให้ไปทบทวนมานะคะให้ไปทบทวนมาเดี๋ยวครูจะส่งเป็น คำถามเป็นฟอร์มให้นะคะ จะตรวจสอบดูว่าเด็กๆได้ศึกษาคลิปไหมโดยจะมีคำถาม2คำถามนะคะถือว่าเป็นการ เก็บงานในชั่วโมงนี้นะคะก็คือ1เรื่องของชีวนิเวศหรือว่าไบโอมแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆคือไบโอมระดับโลกแล้วก็ไบโอมระดับท้องถิ่นระดับโลกจะมี5ประเภทหลักๆนะคะไปดูแล้วก็ไบโอมแบบท้องถิ่นแล้วเมื่อกี้ครูก็ได้พูดถึงเรื่องขององค์ประกอบของระบบนิเวศองค์ประกอบของระบบนิเวศมี2 องค์ประกอบของระบบนิเวศนะคะมี2แบบก็คือองค์ประกอบทางกายภาพแล้วก็องค์ประกอบทางชีวภาพนะคะเดี๋ยวครูจะถามคำถามแล้วให้เด็กๆตอบคำถามผ่านฟอร์มมาเป็นการเก็บคะแนนนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ